อยู่ โอ้พี่เดี๋ยวน้ำมันไหลลงผีตัวนี้ เขาขวาว่ะ น้ำบ่จากว่ะ เอานั่งเบิ่ง พูน ดำห่างๆเด้อพี่น้องนี่ที่ว่าสามใบเนาะจ้ะเนาะ ส้มธรรมศาสตร์น้ำกันนะพี่น้องเนาะส้มหน้าเขาหน้าน้ำ เขามันงามเขางามเขาสิได้เกี่ยวก็โอ้ย มีแห้งใจอุ่นใจเด้อพี่น้องมองนี่ดำเอาเขาก็งามอยู่จ้ะนี่เห็นบ่ โอ้ผู้ผู้ดีครับก็ อ่าดีครับว่าสัน คลิปนี้ก็มีคำนี้นะจ้าขอบคุณจ้าที่รับชมคลิป ย่างไปเบิ่งตุ๊กแกว่าสัน โอ้ ไปไปไป คลิปนี้คลิปผ้าผ้าผ้ามาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำนะจ้ะเนาะ โอ้เขางามตัวแล้วเนาะ หน้าทงนี้มันไข่อยู่ โอ้พี่เดี๋ยวน้ำมันไหลลงผีตัวนี้ ส้มธรรมศาสตร์น้ำกันนะพี่น้องเนาะส้มหน้าเขาหน้าน้ำ เขามันงามเขางามเขาสิได้เกี่ยวก็โอ้ย มีแห้งใจอุ่นใจเด้อพี่น้อง ดำเอานี่มองนี้เป็นบวกจ้ะนี่ดำเอา คุณธรรมศาสตร์เนี่ยมาแรงโอ้ผมกำลังงาม ดำเอานี่มองนี้เป็นบวกจ้ะนี่ดำเอา คุณธรรมศาสตร์เนี่ยมาแรงโอ้ผมกำลังงาม อัด เอ้ยเขางามจ้ะล่ะ หน้าท้องผุ่นว่าเป็นยังสี่ท้องผุ่นว่าท่านได้ไปเบิ่งจักเทืออยู่พี่น้อง มดหนาเก็บเห็ด ไปไปพากันย่างไป มาส้มเขาพี่น้อง ป่ะ อยู่นี่ทาหญ้าเด้อเดี๋ยวหญ้าไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งเขากันนะลงมาข้างล่างกันนะโอ้ยลงมาเด้อลูกหลานเด้อ โอ้ยพี่น้อง ส้มธรรมศาสตร์น้ำกันนะพี่น้องเนาะส้มหน้าเขาหน้าน้ำ เขามันงามเขางามเขาสิได้เกี่ยวก็โอ้ย มีแห้งใจอุ่นใจเด้อพี่น้องพี่น้อง ป่ะ อยู่นี่ทาหญ้าเด้อเดี๋ยวหญ้าไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งเขากันนะลงมาข้างล่างกันนะโอ้ยลงมาเด้อลูกหลานเด้อ โอ้ยพี่น้องปวดพาลูกพาหลานลงมาเบิ่งทงเบิ่งหน้ากันพี่น้อง เอาเขาก็ไข่แน่อยู่ดอก สิพ่อได้กินได้อยากอยู่ดอก น้ำมีเนาะ ไข่อยู่เด้อไข่แม่นบ่มีน้ำแล้วซอสิบ่ได้เกี่ยวเด้อพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ เนาะพี่น้องเนาะนี่ ตัวนี้เป็นเขาตัดดอกจ้ะตัดตัดเขาออก มันก็เลยเป็นแนวนี้นะจ๊ะนะ ไปดูละเอาคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ได้จ้ะเขาขวาว่ะ น้ำบ่จากว่ะ เอานั่งเบิ่ง พูน ดำห่างๆเด้อพี่น้องนี่ที่ว่าสามใบเนาะจ้ะเนาะ พามาชมเขาชมน้ำจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องเอ้ยมาจะมาเบิ่งเขางามน้องกัน หมองงามก็มีหมองบ่งามก็มีละพี่น้องค่อยย่างไปลูกละ หมองนี่มันสิเป็นบวกเนาะพี่น้องเนาะพี่น้อง ค่ะ อยู่นี่ทาหญ้าเด้อเดี๋ยวหญ้าไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งเขากันนะลงมาข้างล่างกันนะโอ้ยอย่าลงมาเด้อลูกหลาเด้อ โอ้ยพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะนี่ ตัวนี้เป็นเขาตัดดอกจ้าตัดตัดเขาออก มันก็เลยเป็นแนวนี้นะจ๊ะนะ ไปลูกละเอาคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ได้จ้ะที่ว่าสามใบนี่ โอ้ยงามคักเลย <laughs> ว่า ดำห่างๆมาลงตรงเตียงไว้ก็งามคักเลยพี่น้องส้มน้ำอุ้ยตัวนี้ยิ่งงามเลย ไปลูกลายย่างเด้อ ไป พาพี่น้องมาส้มเขาส้มน้ำส้มธรรมชาติ น้ำมีเนาะ ใครอยู่เด้อใครแม่นบ่มีน้ำแล้วซอสิบ่ได้เกี่ยวเด้อพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ อัด เอ้ยเขางามจ้ะล่ะ หน้าท้องพุ่นบ่เป็นจังซี่ท้องพุ่นบ่ทันได้ไปเบิ่งจักเทื่ออยู่พี่น้อง หมดหนาเก็บเห็ดมองนี่ดำเอาเขาก็งามอยู่จ้ะนี่เห็นบ่ โอ้ผู้ผู้ย่างไปเบิ่งตุ๊กแกว่าซั่น โอ้ ไปไปไป คลิปนี้คลิปผ้าผ้าผ้ามาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำนะจ๊ะเนาะจ้า
จ้านี่
เอาเอาดีจ้าก่อนดีจ้าท่านผู้ชมดีจ้า
ดีจ้าสวัสดีจ้าด้วยแม่แม่แม่ครับผมดีครับก่อน
ดีครับดอน ดีครับก่อนลูกละ
สวัสดีครับก่อน
ของเขาขวาว่ะ น้ำบ่จากว่ะ เอานั่งเบิ่ง
เมื่อจ้าด้วยหนูค่ะนอนเล่นเลย
พูน ดำห่างๆเด้อพี่น้องนี่ที่ว่าสามใบเนาะจ้ะเนาะ ลูกพาหลานลงมาเบิ่ง ก่อนบ่ได้ไปเก็บเห็ดแล้วเมื่อคืนก็บ่ไป เออยังมีน้ำอยู่ตัวเลยพี่น้อง น้ำมันมาลาโพด น้ำมีเนาะ ใครอยู่เด้อใครแม่นบ่มีน้ำแล้วซอสิบ่ได้เกี่ยวเด้อพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ มองนี่ดำเอาเขาก็งามอยู่จ้ะนี่เห็นบ่ โอ้ผู้ผู้ อืม ไปไปเขางามดีอยู่ โอ้เขางามตัวแล้วเนาะ หน้าตรงนี้มันไข่อยู่ โอ้พี่เดี๋ยวน้ำมันไหลลงผีตัวนี้ ไปพี่น้อง ค่ะ อยู่นี่ทาหญ้าเด้อเดี๋ยวหญ้าไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งเขากันนะลงมาข้างล่างกันนะโอ้ยอย่าลงมาเด้อลูกหลาเด้อโอ้ยพี่น้องเอา โอ้ ไปไปงามงามลูกหลางาม บ่ใส่กับแก่
ตุ๊กแก
แล้วกูแก่อยู่ใส่ไปย่างบ้าย่างบ้ามองนี่ดำเอาเขาก็งามอยู่จ้านี่เห็นบ่ โอ้ผู้ผู้น้องพี่น้องเนาะนี่ ตัวนี้เป็นเขาตัดดอกจ้าตัดตัดเขาออก มันก็เลยเป็นแนวนี้นะจ๊ะนะ ไปลูกละเอาคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ได้จ้า น้ำมีเนาะ ใครอยู่เด้อใครแม่นบ่มีน้ำแล้วซอสิบ่ได้เกี่ยวเด้อพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ดำเอานี่มองนี้เป็นบวกจ้ะนี่ดำเอา คุณธรรมศาสตร์เนี่ยมาแรงโอ้ผมกำลังงาม อืมโอ้ตัวนี้แห้งงาม นี่ มันคุมเนาะพี่น้องหน้าพันนี่มันจะคุมอยู่มันก็เลย มันก็เลยอัน งามเนาะจ้ะเนาะดำเอามองนี่ดำเอ้ยน่าจะมาเบิ่งเขางามน้องกัน มองงามก็มีมองมองงามก็มีแล้วพี่น้องค่อยย่างไปลูกละ มองนี่มันสิเป็นบวกเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยน่าจะมาเบิ่งเขางามน้องกัน มองงามก็มีมองมองงามก็มีแล้วพี่น้องค่อยย่างไปลูกละ มองนี่มันสิเป็นบวกเนาะพี่น้องเนาะเขาขวาว่ะ งามบ่จากว่ะ เอานั่งเบิ่ง
เมื่อการด้วยหนูค่ะนู่นเล่นเลย
พูน ดำห่างๆเด้อพี่น้องนี่ที่ว่าสามใบเนาะจ้ะเนาะ อืม ไปไปเขางามดีอยู่โอ้ตัวนี้แห้งงาม นี่ มันคุมเนาะพี่น้องหน้าพันนี่มันจะคุมอยู่มันก็เลย มันก็เลยอัน งามเนาะจ้ะเนาะดำเอามองนี่ดำส้มน้ำอุ้ยตัวนี้ยิ่งงามเลย ไปลูกลายย่างเด้อ ไป พาพี่น้องมาส้มเขาส้มน้ำส้มธรรมชาติ ไปไปพากันย่างไป มาส้มเขาเอ้ยมาจะมาเบิ่งเขางามน้องกัน มองงามก็มีมองมองงามก็มีแล้วพี่น้องค่อยย่างไปลูกละ มองนี่มันสิเป็นบวกเนาะพี่น้องเนาะจ้า
ดีจ้านี่
เอาเอาดีจ้าก่อนดีจ้าท่านผู้ชมดีจ้า
ดีจ้าสวัสดีจ้าด้วยมาแม่มาแม่กระปุกดีครับก่อน
ดีครับดอน ดีครับก่อนลูกละ
สวัสดีครับก่อน
แต่พี่น้อง ฝ่า อยู่นี่ทาหญ้าเด้อเดี๋ยวหญ้าไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งเขากันนะลงมาข้างล่างกันนะโอ้ยลงมาเด้อลูกหลาเด้อโอ้ยพี่น้องเอา โอ้ ไปไปงามงามลูกหลางาม
ตุ๊กแก
บ่ใส่กับแก่
ตุ๊กแก
แล้วก็แก่อยู่ใส่ไปย่างผ้าย่างผ้าลูกผ้าหลานลงมาเบิ่ง ก่อนบ่ได้ไปเก็บเห็ดแล้วมันขึ้นก็บ่ไป เออยังมีหยามอยู่ตัวเลยพี่น้อง หน้ามันมาลาโพดโอ้ตัวนี้แห้งงาม นี่ มันคุมเนาะพี่น้องหน้าพันนี่มันจะคุมอยู่มันก็เลย มันก็เลยอัน งามเนาะจ้ะเนาะดำเอามองนี่ดำ สวัสดีจ้า มาแต่ตลาดพี่น้องแวะ <laughs> พากันแวะมาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำจ้าโอ้ยเขางามอยู่จ้ะ เห็ดบ่ค่อยมีแล้ว จะได้ลงทงแล้วนะเขาใกล้สิทอกแล้วจ้ะละพี่น้องไปลูกหลายย่างพูน ย่างเลยยาผ้าไทยคลิปอยู่ เห็ดบ่ค่อยมีแล้วจะได้ลงทงแล้วนะเขาใกล้สิทอกแล้วจ้ะละพี่น้องไปลูกหลายย่างพูน ย่างเลยยาผ้าไทยคลิปอยู่ ไปไปพากันย่างไป มาส้มเขา
ด่าบ้าน
น้ำมีเนาะ ใครอยู่เด้อใครแม่นบ่มีน้ำแล้วซอสิบ่ได้เกี่ยวเด้อพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ส้มธรรมศาสตร์น้ำกันนะพี่น้องเนาะส้มหน้าเขาหน้าน้ำ เขามันงามเขางามเขาสิได้เกี่ยวก็โอ้ย มีแห้งใจอุ่นใจเด้อพี่น้อง ดำเอานี่มองนี้เป็นบวกจ้ะนี่ดำเอา คุณธรรมศาสตร์เนี่ยมาแรงโอ้ยผมกำลังงาม อืม เอา อ๋อ ไปไปงามงามลูกหลานงาม บ่ใส่กับแก
ตุ๊กแก
แล้วกูแกอยู่ใส่ไปย่างบ้าย่างบ้าโอ้ตัวนี้แห้งงาม นี่ มันคุมเนาะพี่น้องหน้าพันนี่มันจะคุมอยู่มันก็เลย มันก็เลยอัน งามเนาะจ้ะเนาะดำเอามองนี่ดำลูกพาหลานลงมาเบิ่ง ก่อนบ่ได้ไปเก็บเห็ดแล้วเมื่อคืนก็บ่ไป เออยังมียามอยู่ตัวละพี่น้อง หน้ามันมาลาโพด เอ้ยเขางามจ้ะล่ะ หน้าท้องผุ่นบ่เป็นจังซี่ท้องผุ่นบ่ทันได้ไปเบิ่งจักเทื่ออยู่พี่น้อง หมดหน้าเก็บเห็ดที่ว่าสามใบนี่ โอ้ยงามคักเลย <laughs> ว่า ดำห่างๆมาลงตรงเตงไว้ก็งามคักเลยพี่น้องโอ้ตัวนี้แฮงงาม